นี่เป็นไง สวยไหม สีดำ โอเค ทีนี้เราก็ไปวัดค่า preload ของมัน เริ่มก่อนนะกัน หาอุปกรณ์ก่อนอยู่ไหนว่า นี่ วัดจากตรงนี้ลงมาโช้คล่างก็ประมาณ165 165เราไปดูค่าที่เราต้องการกันดีกว่า อ่ะทุกคนเราก็หมุนประมาณ2รอบนะครับ ตามค่าที่เขาบอกมานะบวกความ อ่ะประมาณนี้2รอบ2รอบนะ ก็จากระยะ8มิล ก็เป็น10มิลนะครับ ก็คือเหลือ260นั่นเอง preload เหลือ260นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีหนึ่งเมื่อกี้นะวัดแล้ว162รอบนี้ก็จะเหลือ160พอดีเป๊ะ แล้วก็ ค่า rebound กับค่า compress ทั้งหมด